สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ พริกก็ติดลูกเยอะอยู่นะครับนะครับ ทั้งทั้งที่ก็ก็เก็บออกไปเยอะนะครับ เก็บแทบทุกวันนะครับ เก็บพริกเขียวเลยนะครับ ไม่ได้เก็บพริกแดงเลยนะครับนะครับ ขอเพียงมีพริกนะครับ ออกไปสู่ตลาดนะครับนะครับ ราคาก็สูงนะครับ แม้จะเป็นพริกเขียวราคาก็สูงนะครับ เฉียดร้อยเลยนะครับ ต่อกิโลนะครับ หน้าสวนนะครับ ราคาหน้าสวนนะครับ ก็ติดเยอะนะครับ ติดยุดติดเยอะแล้วก็ลูกเม็ดก็โตนะครับ เริ่มโตนะครับ เริ่มโตเริ่มที่จะ เริ่มที่จะแก่เต็มที่แล้วก็จะแดงนะครับ ช่วงนี้พริกจะสร้างเนื้อเยอะนะครับนะครับ จะสร้างเนื้อเยอะนะครับ พริกก็จะต้องการนะครับโพแทสเซียมนะครับเข้ามาเสริม นะครับ มาสร้างเนื้อนะครับ เพื่อให้มีน้ำหนัก นะครับ มีเม็ด เมล็ดข้างในนะครับ นะครับ เราก็ต้องเสริมนะครับโพแทสเซียมเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ สูตรเสมอนะครับ สูตร สิบห้า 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 นะครับ ไปแล้วนะครับ สองสาม ครั้งนะครับ เราก็จะเสริม โพแทสเซียมไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้พริกนะครับได้มีเนื้อ มีน้ำหนักนะครับ เอาวันนี้ผมจะมาใส่โพแทสเซียมนะครับนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ผมก็จะทำอีกนะครับ นะครับ มันก็วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะครับ นะครับ เรื่องการ ทำพริกดูแลพริกกันก็ไม่ได้มีอะไรที่ สลับซับซ้อนมากมายหรอกนะครับนะครับ ขอให้เราขยันนะครับ ขยัน ดูแลบำรุงรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุง ทั้งทางรากและทางใบนะครับ แล้วก็การ ดูแลกำจัด ป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ ที่ เป็นขาประจำเลยนะครับ ก็คือไรขาวนะครับ เพลี้ยไฟอะไรพวกนี้นะครับ เชื้อราไม่เท่าไหร่ครับนะครับ มันจะเป็นพวกนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใส่นะครับ โพแทสเซียมนะครับผมนี่นี่ นะครับโพแทสเซียม ก็คือปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ นะครับ ร้านขายอะไรก็มีนะครับ ขายวัสดุก่อสร้างยังมีเลยนะครับ ราคาก็ถูกนะครับ ลูกหนึ่งห้าสิบกิโล ราคาประมาณแค่หกร้อยกว่าบาทนะครับ นะครับ ผมเตรียมมาเตรียมน้ำมานะครับหนึ่ง ประมาณสิบลิตรโดยประมาณนะครับสิบลิตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็เทนี่เลยนะครับ ลงไปนะครับ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เทลงไปนะครับ แล้วก็คนคนคน คนคนให้ละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะละลายหมด อันนี้ละลายง่ายนะครับ นะครับละลายง่ายนะครับแป๊บเดียว นะครับไม่ต้องแช่นานนะครับไม่ต้องแช่นานนะครับอาจจะแช่สักหนึ่งชั่วโมง นะครับหรือไม่ต้องแช่เลยนะครับ คนคน คนไปคนมาเดี๋ยวมันก็ละลายนะครับนำไปใช้ได้นะครับ นี่ก็ น่าจะโอเคแล้วนี่นะครับ น้ำออกสีแดงเลยนะครับนะครับ อ่ะละลายหมดแล้วนะครับละลายหมดแล้วนะครับ อ่าผมก็นะครับตักน้ำเปล่ามาหนึ่ง หนึ่งถังนี่แหละนะครับประมาณ สิบลิตรสิบกว่าลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับ อ่าแล้วผมจะใส่นะครับ ที่มีอยู่ก็เป็น โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับเป็นเป็นกรด humic acid นะครับ ที่ผมเคยใช้ประจำนะครับเคยรีวิวเลยเคย ลงในคลิปก่อนๆก็ท่านไปหาดูได้นะครับนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ จริงๆมันก็คือตัวที่จะ เอามาเติมลงในปุ๋ยนะครับเติมลงในปุ๋ยนะครับนี่คือผมเอามาผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับน้ำสีดำๆเข้มๆนะครับเทลงไปนะครับ ใช้หนึ่งฝาแค่นั้นเองนะครับในนี้ก็ส่วนผสมก็ โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ห้าช้อนตวงนะครับเขาจะมีช้อนตวงมาในในกระป๋องในกระปุกนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผสมให้เข้ากัน ก็นำมาใช้ได้เวลาใช้ก็ใช้แล้วแต่จะใช้นะครับ อาจจะหนึ่งช้อน สิบซีซียี่สิบซีซีสามสิบซีซี ก็ใช้ได้นะครับมี นี่ด้วยนะครับน้ำ แช่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแช่ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือพวก อะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ มีขี้วัวมีอะไรก็เอามาใช้ได้นะครับขี้ไก่แกลบก็ได้นะครับนำมาหมักมา แล้วก็เอาน้ำมันมาใช้นะครับเอามาแช่มาอะไรได้นะครับแช่มาใช้นะครับ บางท่านไม่อยากซื้อโพแทสเซียมฮิวเมตหรือกรดฮิวมิกแบบนี้ก็ใช้พวก อินทรีย์วัตถุนะครับมาแช่นะครับน้ำหมักเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ ถ้ามีก็นำมาใช้ได้นะครับมาผสมกับปุ๋ยนะครับเวลาเรา ใช้ปุ๋ยเราก็ต้องผสมพวกนี้แหละครับลงไปนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับก็ตักเอานะครับน้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมนะครับ ตักเอาสักประมาณสิบ ประมาณสองร้อยซีซีนะครับสองร้อยซีซีนะครับตักเทลงไปนะครับผสมลงไป สองร้อยซีซีสองร้อยห้าสิบซีซีก็ยังได้นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็คนๆให้ เข้ากัน จากนั้นก็นำไปใส่ในโคนต้นพริกได้เลยนะครับ เเวลาใช้นะครับก็ใช้นะครับ ภาชนะนะครับตักเอานะครับประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีสองร้อยซีซีก็ได้นะครับนะครับ ก็ไปเทลดลดลาดลงบริเวณโคนต้นพริกนะครับ ที่กำลังติดผล นะครับที่กำลังติดผลเห็นไหมครับมันจะติดผลแล้วมันก็จะสร้างเนื้อนะครับ ช่วยสร้างเนื้อนะครับ สร้างเมล็ดนะครับให้มีเนื้อแน่น นะครับแข็งแรงนะครับให้ลำต้นให้ทุกส่วนของต้นพริกนะครับแข็งแรง นะครับแล้วก็ต้านทานต่อ พวกโรคแมลงต่างๆได้ดีนะครับ ประโยชน์เยอะนะครับ การเสริมโพแทสเซียม ให้กับพริกนะครับทางรากนะครับ นะครับก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับต้นละ ประมาณนี้แหละนะครับ ใครใช้ระบบน้ำหยดนะครับก็จะผสม ลงไปกับระบบน้ำหยด ระบบได้เลยนะ อัตรานะครับการผสม ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับละลายปล่อยไปกับ ระบบน้ำหยดนะครับก็ ใช้ สิบกิโลนะครับไม่เกินสิบกิโลกรัมนะครับต่อ น้ำสองร้อยลิตรนะครับ ก็ปล่อยไปกับระบบระบบน้ำหยดนะครับ นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับใช้ทดแทนนะครับปุ๋ย สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับที่ ใช้สำหรับ บำรุงพริกในช่วงที่ติดผล ติดผลเยอะๆนะครับ หลังติดผลแล้วนะครับ เพื่อให้ปุ๋ย ที่มีส่วนผสมของโพแทสเซียมนะครับเข้าไป สร้างเนื้อนะครับสร้างเนื้อสร้างน้ำหนัก ทำให้ต้นพริกแข็งแรงนะครับ ทำให้ พริกมีเนื้อแน่นนะครับทนการขนส่ง ทางไกลนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็มาใส่ปุ๋ยนะครับเสริมโพแทสเซียม ให้กับพริกนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม เอาละครับคลิปสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ